ครับ ก็มาสู่หัวข้อของการหาเลข อี ที เอช ของการ์ดแลนแต่ละใบนะครับ ในที่นี้ผมวาดรูปเสมือนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจครับ อันนี้ถ้าเทียบกับรูปของจริงนะครับ ตัวหลังเซิร์ฟเวอร์แยกเน็ตเกม เราจะมีการ์ดแลนอยู่ทั้งหมด สาม ใบ ซึ่งเปรียบเทียบก็คือดังรูปนี้นะครับ ใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง ใบที่ สาม ตามลำดับ และแน่นอนครับ ตรงหลังเซิร์ฟเวอร์ย่อมมีช่อง LAN on board ตรงนี้ครับ ดูที่เมาส์นะครับ เพราะฉะนั้นในรูปตรงนี้ก็คือ LAN on board เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่วิธีการทำผมขออธิบายก่อนว่าทำไมเราต้องหาเลข อี ที เอช ของแลนแต่ละใบด้วย คำตอบก็คือข้อที่หนึ่ง เพื่อการจัดเรียงเป็นระเบียบง่ายต่อการจดจำนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการต่อเน็ตในหัวข้อถัดไป ข้อที่สองครับ เวลาเราพบปัญหา เช่นต่อเน็ตไม่ติด หรือมีปัญหากับการใช้งานการต่ออินเทอร์เน็ตหรือการ์ดแลนเสียหาย เราสามารถแก้ไขการ์ดแลนใบนั้นๆได้อย่างง่ายดาย เพราะเราจะรู้ครับว่าใบไหนคือใบที่มีปัญหานั่นเอง หลังจากที่เข้าใจกันเรียบร้อย ผมขอมาเข้าสู่วิธีการทำครับ วิธีการทำคือก่อนอื่นเลย เราจะเสียบสายแลนด้าน A ไว้ที่สวิตช์ และอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้าน B คือด้านที่การ์ดแลนนะครับ เราจะเสียบสายแลนทีละใบนะครับ เริ่มต้นผมขอเสียบที่ LAN on board ก่อน หลังจากเราเสียบเรียบร้อย ในหน้าเซิร์ฟเวอร์จะโชว์ status ว่าสายแลนถูกเสียบไว้ เมื่อเราเสียบเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ระบุไปเลยครับว่าการ์ดแลนใบนี้มี อี ที เอช อะไร และแน่นอนเราก็ทำอย่างนี้กับทุกการ์ดแลนทีละตัว และเราก็เขียนค่าเลขทีละใบลงไปนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นมี อี ที เอช อะไรบ้างตามลำดับเลยครับ เขียนให้หมดครับ หลังจากที่เราเขียนเรียบร้อย ต้องข้อระวังตรงนี้นิดนึงครับ ตัวหนังสือสีแดง W X Y และ Z ในรูปด้านซ้ายมือตรงนี้ จะเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องเซิร์ฟเวอร์จะมีเลขที่มันไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นการเรียงลำดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไป หรือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไขว้ ซึ่งแล้วแต่เลย เพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องเซิร์ฟเวอร์ผมไม่สามารถระบุให้คุณได้ ย้ำนะครับ แต่ละเซิร์ฟเวอร์มีเลขที่อาจจะไม่เรียงกันนะครับ เมื่อเราหาเลขนั้นได้แล้ว ให้ทำกระดาษระบุตัวเลขเหล่านั้นไว้เลยครับ ถ้ายังสงสัยเราไปดูวิดีโอของจริงกันได้เลยครับ ทีนี้ผมขอหาก่อนว่า แต่ละตัวเนี้ยมีค่า อี ที เอช เป็นตัวอะไรบ้าง ดูดังรูปนะครับ ในหน้าของเซิร์ฟเวอร์นี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีแลนอยู่ สี่ ใบ รวม LAN on board ด้วยครับ แต่เรายังไม่รู้เลยว่าแลนแต่ละตัวนั้น มีตัวไหนเป็นเบอร์อะไรบ้าง ในที่นี้เราจะทำการ test ครับ ก่อนอื่นเลยอีกด้านหนึ่งของสายแลนตรงนี้ เราจะเอาไปเสียบที่ตัว hub ตัวสวิตช์นะครับ ดังภาพนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ด้านที่มือที่ผมจับนะ เดี๋ยวผมจะลองทำการ test นะครับ โดยการเสียบทีละตัวนะครับ LAN on board ก่อนครับ หลังจากเสียบเรียบร้อยเรามาดูที่หน้าตัวเซิร์ฟนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าดูใหม่อีกทีนึงนะครับ ที่ อี ที เอช หนึ่ง นะครับ มีความเร็วเป็น หนึ่งพัน เราดูใหม่เราผมทำการดึงออกนะครับ ดูอีกทีครับ อ่าเท่ากับว่า LAN on board ในที่นี้คือ อี ที เอช หนึ่ง ครับ เสียบกลับเข้าไปเพื่อ test อีกครั้งหนึ่ง อ่าถูกต้องนะครับ อันนี้คือ LAN on board เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจดเอาไว้เลยนะครับ ผมทำการ test อันล่างสุด นี่ครับ อี ที เอช สาม นะครับ เป็นการ์ดแลนใบล่างสุดนะครับ ต่อมาครับ อี ที เอช สอง ครับ ต่อมาครับ อี ที เอช ศูนย์ ครับ เราได้หมดแล้วนะครับ การ์ดแลนทั้งสามใบ